สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งจะมารีวิว ร้านไดฟุกุ ดังโงะโมจิในเกม Sakura School Simulator กันนะคะ ชื่อเนี่ยอาจจะยาวหน่อยนะ อาจจะยาวกว่าชื่อคลิปอีกนะคะทุกคน แต่ว่ามันเป็นร้านที่มีทั้งไดฟุกุ ดังโงะและโมจินะคะทุกคน ร้านก็จะเป็นร้านขนมญี่ปุ่นร้านใหม่ที่ตั้งอยู่ด้านหลังเราเลยนะคะ นี่ จะเป็นโทนร้านเป็นสีพาสเทลนะคะ ทุกคนจะเป็นโทนสีชมพูขาวนะคะ น่ารักมากๆเลย สองสีนี้เนี่ยจะทำให้แบบสะดุดตาอยากจะเข้าร้านมากๆเลยนะคะ สถานที่ก็จะตั้งอยู่ข้างๆกับโรงแรมในเกมนะคะทุกคน หรือว่าตั้งอยู่ที่สวนสาธารณะที่มีน้ำตกในเกมซากุระนะคะทุกคน ก็คืออยู่ใกล้ๆกับตึกอนุบาลหรือว่าร้านเค้กนั่นเองเนาะ อยู่ใกล้หลายสถานที่เลยนะคะ หรือจะวาร์ปมาก็ได้นะคะ ทุกคนมีสถานที่อยู่เนาะ ก็คือเข้ามาในร้านนะคะ ร้านเนี่ยจะเป็นร้านเล็กๆนะคะ ทุกคน โทนชมพูพาสเทลแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย ตัวร้านเนี่ยมีเก้าอี้ให้นั่งรอหรือนั่งเล่นถ่ายรูปได้เนี่ยเต็มร้านเลยนะคะ มีมุมถ่ายรูปเนี่ยเยอะแยะเลยนี่มีลูกบอลให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ ทุกคน ทุกคนเห็นดอกทิวลิปสีม่วงไหมทุกคนที่ตั้งเนี่ย คือแบบสะดุดตามากๆเลยนะ แจกันเล็กแค่นี้แต่สะดุดตามากๆเลยนะคะ ทุกคน ยอมคนทำเลยนะคะ ทุกคนทำได้น่ารักมากๆเลยนะ เก้าอี้เนี่ยสามารถนั่งได้ทุกมุมเลยนะคะ ทุกคน อ่า ถ้าใครไม่อยากเป็นลูกค้าเนี่ยมาเป็นแม่ค้าขายของได้นะคะ ข้างในร้านเนี่ยตรงนี้ก็จะมีที่ทำขนมต่างๆเนาะ มีถาดใส่แบบกินที่บ้านกินที่ในร้านอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนมีขายน้ำด้วยนะคะ อันนี้น่าจะต้มโมจิหรือเปล่านี่แป้งไม่แน่ใจนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ไอศครีมนะคะ แช่ไอศครีม แป้งลืมบอกเลยนะคะ ว่าในเกมเนี่ยมีไอศครีมด้วยมีทั้งหมดสี่เมนูเนาะ เห็นไหมนี่เมนูก็จะอยู่ตรงนี้เลย ทั้งไดฟุกุ โมจิ ดังโงะ ไอศครีมนะคะ ก็แบบมีเต็มเลย น่ารักมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวไปรีวิวเมนูข้างหน้าดีกว่า จะได้เห็นชัดๆ ตรงนี้เนี่ยมีที่บังฝนบังแดดด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลย ป้ายเมนูบอกราคาก็จะติดอยู่ตรงนี้เลยนะ มีโมจิ สิบห้า บาท ดังโงะ สิบสอง บาท แล้วก็มีพวกไดฟุกุ สิบสอง บาท แล้วก็โมจิรสชาติต่างๆเนี่ยก็อย่างละ สิบห้า เนาะ นี่นะคะทุกคนชั้นบนก็คือโมจิไอศครีมนะคะ ก็คือเขาจะเอาโมจิเนี่ยมาทำเป็นไอติมเนาะ น่าจะมีเป็นรสเผือก รสมะนาว แล้วก็บลูเบอร์รี่หรือเปล่านะคะ แล้วก็ฝั่งซ้าย เอ้ย ฝั่งขวาก็จะเป็นดังโงะสามสีที่เราเนี่ยจะรู้จักคุ้นหูกันดีเนาะ ชั้นสองก็จะเป็นไดฟุกุรสชาติ อืมเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็ชาเขียว แล้วก็ช็อกโกแลต แล้วก็มีวานิลานะคะ ชั้นสุดท้ายก็จะเป็นโมจิธรรมดานะคะ ที่ไม่ใช่ไอศครีม ก็จะเป็นรสสตรอเบอรี่ ช็อกโกแลต วานิลา แล้วก็ชาเขียวมัทฉะนะคะ ทุกคน น่ารักมากๆเลยนะทุกคน เห็นแบบนี้ก็คือแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับ ไอ ดี นะคะก็คือ ไอ ดี ตามหน้าจอตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนใครที่อยากจะเข้าเนี่ยสามารถเข้า ไอ ดี นี้ได้เลยนะ คลิปนี้เนี่ยแป้งขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามให้แป้งในคลิปนี้ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ